สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ชาวเพจทุกคนนะครับ นี่ นี่ก็ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานชั่วโมงนะครับ มื้อนี้ก็ได้เจ็ดชั่วโมงครับ นี่ครับ ที่แรกนะครับ ผมว่า สิ เมาเอานะครับให้เนี่ยครับ ที่แรกผมสิเหมาอยู่หกพันนะครับ ผมเลยเปลี่ยนใจนะครับ ผมยานผมอ่าน งานบกาดนะครับ นี่ครับ ก็สูสีนะครับ กับผมเมานะครับ เพราะว่า ได้เจ็ดชั่วโมงนะครับ นี่ก็มื้ออื่นก็อีกสองชั่วโมงก็แล้วนะครับ นี่ก็ถึงเวลานะครับถึงเวลาเมื่อแล้วครับ นี่ เห็นบ่ครับ แสงอาทิตย์สิตกดินแล้วนะครับ เมื่อครับ พักผ่อนครับ พอดีว่า มีคนเป็นห่วงนะครับ กับ ไทบ้านเพิ่นเป็นห่วงนะครับ ชาว YouTube นะครับเป็นห่วงนะครับ เพิ่นเป็นห่วงจังไดนะครับผมสิมาเล่าไปฟังนะครับ เพิ่นเป็นห่วงว่า ระวังตายก่อนหั่งเด้อครับ พักผ่อนแน่ครับมาตะเว้นนะครับเพิ่นว่า โอ้ยผมก็อยากบอกว่า ย่อมตายครับย่อมตายนั้นในนาทีนะครับ ย่อมตายครับ ดีกว่า ตายตายไปบ่มีหยังกินหน้าครับ ความหมายของผมนะครับ ผมก็จะบอกเพิ่นอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นเกิดก่อนหน้าครับ ไทยกลางบ้านนะครับเพิ่นเว้านะครับ ยังแต่แขวเด้อเพิ่นว่า โอ้ยผมก็อยากตอบเพิ่นบาคักๆอยู่ครับ ผมเป็นผู้น้อยครับ นี่ครับ กลับมาระบายความในใจนะครับ ในคลิปนี้นะครับ มีไผเป็นคือผมบ่ครับ ไทยกลางบ้านเพิ่นเป็นห่วงคือผมอยู่บ่ครับ จัก คิดอีกแบบหนึงก็เพิ่นเป็นห่วงนะครับ คิดอีกแบบหนึงก็ จังใดล่ะครับ คำเฮาคิดอีกแบบหนึงนี่มันมันบ่เข้าหูเฮาหั้นนะครับ ถ้าเฮาคิด แบบว่าเพิ่นเป็นห่วงอีหลีนี่ก็ ก็ดีนะครับ แต่มันความคิดคนนะครับ คิดหลายอย่างนะครับ เพิ่นเว้าให้บ่หรือจั่งใดนะครับเฮาก็คิดในแง่ดีนะครับ แต่มันก็คะนิ่งในใจนะครับ นะครับ พอแล้วครับเว้าหลายมันคิดหลายนะครับ เว้าเรื่องงานต่อครับ นี่ครับ สูงนะครับ นี่ก็หัวเข่านะครับ เพียงหัวเข่านะครับ ระดับดินตรงนี้ก็เพียงหัวเข่าครับ โอ้ครับลากมาแต่ไกลๆตรงนู้น ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ความสูงอยู่ตรงนู้นครับ นะครับ ทำงานชั่วโมงนะครับ มือใหม่นะครับ เหมาขาดคือเพิ่นบ่ได้นะครับ บางงานผมก็เหมาขาดนะครับ เหมาผมก็ตีมือละห้าพันจังสี่นะครับเหมากันนะครับ บางมือก็ ทำเป็นดินทรายนี่ก็ได้ไว้อยู่ครับมันนี่หินครับมันนี่ เจอหินครับ ที่แรก ผมว่ามือเดียวแล้วนะครับ ทางเหมานะครับ พอดีว่าตีงานชั่วโมงเลยนะครับ มันจังบ่แพ้เพิ่นนะครับ บ่แพ้เพิ่นแพ้เฮานะครับ บ่แพ้ทั้งสองฝ่ายนะครับ มันจึงยุติธรรมนะครับ เรื่องการเหยียบรถนี่บ่ต้องห่วงครับ น้ำมันนี่มือละพันสามพันสี่ครับ ไผบ่เชื่อ ลองนะครับลองเอาซื้อ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ไปใส่เบิ่งนะครับ ว่ามันกินอีหลีบ่นะครับ ลองเบิ่งครับ ผู้ละคนบ่เชื่อนะครับ โดยเฉพาะนะครับเจ้าของนานะครับบ่เชื่อครับ โอ้ย ข้อยอยากให้เจ้าไปเบิ่งนะครับ แต่ละมื้อผมเติมน้ำมันนะครับ นี่ครับงานใหญ่เฮาก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ไอ้ ให้นี่นะครับ เศร้าสองครับ เศร้าสองชั่วโมงนะครับนี่ ให้นี่นะครับ ผมสิเก็บงานประมาณนี้นะครับ เพราะว่ายังสีไถอยู่นะครับ ก็จักสิเก็บจังไดนะครับ ก็ เก็บพอดูดีนะครับ ผมบ่ได้เอาปานว่า ใส่สามเหลี่ยมนะครับปาดปูนนะครับ นี่ครับเศร้าสองชั่วโมงนะครับ พาเบิ่งอีกให้หนึ่งนะครับ ที่แรกนะครับ ผมว่าผมละเหมาสองไห้เนี่ยนะครับสามหมื่นนะครับ แต่ว่า บ่มีหนทางนะครับที่แรกนะครับคุยกันนะครับ นี่ครับ บ่มีหนทางตรงนี้นะครับ เห็นบ่ครับประมาณสองเซนนะครับ สองเซนครับเพราะว่าให้หน้าให้นี่สองไร่นะครับ เศร้าสองนะครับ ผมว่าปานสาสองหน่วยครับ ผมสาก็ยังไม่คู่ อยากได้ สองหมื่นครับ สองไร่เนี่ยครับ สองไร่นี่นี่ครับให้นี่ไม่คู่อยากได้สองหมื่นนะครับ เจ้าของหน้าเพิ่นเลยพาผมมาเบิ้งจังสี่หน้าครับ เพราะว่าก็เป็นญาติกันอยู่ครับแต่ญาติ ห่างๆจังสี่หน้าครับ ก็ถือเป็นญาตินะครับ ให้นี่นะครับ แมคโครนะครับ อยากได้สองหมื่นห้านะครับ เพราะว่ามันสองไร่กว่านะครับ นี่แมคโครอยากได้สองหมื่นห้านะครับ ผมทำงานไป ยี่สิบห้าชั่วโมงครับให้นี่นะครับ เพราะว่าให้นี่มันกว้างนะครับลึกนะครับ นี่ครับ อย่างสี เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสีเอาฝุ่นใส่นะครับ เพิ่นเตรียมเอ็ดหน้าปังนะครับ แข็งครับ มองนี่ เป็นดินเหนียวนะครับ รถดำเหยียบลงอีกนะครับ โอ้ละครับ นี่นะครับ บ่มีหยังหลายครับ ก็ ประมาณอีกมือครึ่งนะครับ ว่ายังอีกไฮ่หนึ่งนะครับไล่ไล่ไล่นิดๆนะครับ กับ งานมื้อนี้ครับ เจ้านี่ก็สิตกอยู่ประมาณสี่หมื่นสอง สี่หมื่นสามนะครับ ประมาณนี้ครับ เอารถไถมันต่างกันจังใดนะครับ กับรถ แมคโครนะครับ มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ รถไถนะครับ นั่นครับ มันสีไดฟรีนะครับ ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ให้ที่ผมเอ็ดมือนี้นะครับ มันสีไดฟรีนะครับ นี่ เอารถไถนะครับ มันสีไดฟรีนะครับ นี่ให้นี่นะครับ กับให้พูนนะครับ ให้ติดกันนะครับ มันสีไดฟรีสองให้นะครับ ในงบสี่หมื่นสองนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับ แนวทางที่ ว่าจังใดแล้วครับ แนวทางคนที่คิดนะครับ เอารถแมคโครหรือว่าเอารถไถดีนะครับ นี่นะครับ เพิ่นได้ฟรีเลยนะครับ นี่สองไห้นี่ครับ ถ้าแมคโครก็แม่ก็ตกไปสองหมื่น สองหมื่นกว่านะครับ สองไห้นี่ ประมาณสองหมื่นสองนะครับ เพราะว่าเพิ่นเอาไร่ละหมื่นนะครับ นี่ก็มันก็ ตกไปประมาณสองหมื่นสองนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ได้หนทางฟรีอีกนะครับ นี่ เห็นไหมครับ รถไถนะครับ ได้หนทางฟรีนะครับ นี่ ถ้าว่าเราคิดใน ในเรื่องจ้างแมคโครนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ว่ามัน คุ้มบ่รถไถกับแมคโคร เนี่ยครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอกลับบ้านกันนะครับ ก็อยากถ่ายเวลาดันดินอยู่ครับ แต่บ่มีคนมาถ่ายให้นะครับ ก็จักสิถ่ายจังใดนะครับ เดี๋ยวก็ว่ามัวแต่เล่นกล้องนะครับ ย่านเจ้าของเพิ่นว่านะครับ วิดดินแข็งแล้วนะครับ ตะกี้เป็นหินนะครับหินน้อยนะครับ นี่ครับ ตะกี้เป็นหินน้อยบัดนี้ ถึงดิน อันนี้ ดินสีนี่บ้านผมดินดินดินดากนะครับนี่ ดินดากดินเหนียวนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ต้นไม้สามต้นนะครับ อ่าพาเบิ้งครับ ว่าจะจบคลิปแล้วนะครับพาเบิ้งต้นไม้ก่อนนะครับ อยากให้มีคน ถ่ายให้นะครับ คือสีดีนะครับนี่ สามต้นนะครับ โอ้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เพิ่นว่าเอาไว้ เอาไว้ให้ควายเพิ่นซนห่มอยู่นะครับ กับต้นนี้นะครับ มื้ออื่นเท่ากับสิประมาณสองชั่วโมงครับแล้วครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ